ดูบรรยากาศนะคะ นี่คือขอบสระของ Banana Land ที่เรากำลังจับกุ้งนะคะ ตัวน้อยตัวใหญ่ขึ้นหมดเลยอ่ะเมื่อเมื่อกี้ได้ตัวเล็กอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวใหญ่กันนะคะ ซึ่งเมื่อเช้าก็จับได้เยอะแล้ว แต่ให้เห็นว่าสภาพสระของเราเป็นแบบนี้นะคะ บ้านๆแบบนี้เลย แล้วเราก็เชื่อมสระอีกลูกนึง ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ นี่ อันนี้คือตามตลิ่งนะคะ อากาศแบบนี้คือมันเป็นเหมือนไม่มีแดดครึมครึมอึมครึมเนาะ เหมือนออกซิเจนน้อย เขาก็จะแบบออกมาตามขอบแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็อ๋อรู้สึกว่าตอนนี้เรียงยาวเต็มขอบสระเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปแอบดูกันว่ามีตัวไหนที่เราจะหนึ่งตัว เห็นไหมคะ ตัวนี้ไข่ด้วย นี่ นี่ อยากจับไปต้มยำจริงๆ ดูขากุ้งซะก่อน อย่าหนีบแม่นะ เฮ้ย จับได้ด้วย เหมือนอากาศเขาไม่เอื้ออำนวย เฮ้ย ป๊าป๊า ดู ป๊าเอาคู่มาด้วยสำหรับใครที่อยากเลี้ยงนะคะ คือที่นี่เลี้ยงธรรมชาติเนาะ ตรงนี้นี่คือเป็นสระ เป็นสระลูกใหญ่เลย ถ้าดูตามแผนที่ของ Banana Land นะคะ สระลูกใหญ่เลย อ่า โอเค งั้นก็ลงทุนไม่ยากค่ะ แค่ตัวละบาทห้าสิบ อย่างที่เคยบอกว่าเคย พวกว่าเคยเลี้ยงแค่ เอ่อ ซื้อมาแค่ตัวละบาทห้าสิบ อ๋อ มา เรามาเก็บกุ้งกัน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอย มา เราน่าจะมี โอ้ ค่อยค่อยค่อยๆ เดี๋ยวเขาฟื้น เดี๋ยวเขาฟื้น เดี๋ยวเขาก็จะแบบว่า นี่ อ่ะ ขอจับหน่อย ตัวนี้ตัวไข่ โอ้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 มีกุ้งเล็กๆ อ้าอ้าโอ้ my god โอ้โอ้โอ้ เกือบแล้วไม่ล่าชีวิตอ่ะไม่
ใครที่สนใจการเลี้ยงกุ้งในทุ่งนาหรือการเลี้ยงกุ้งธรรมชาตินะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพจของเราด้วยนะคะ